สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ คะนังน้อยนิสสัน SK ชัวร์นะฮะ วันนี้ ไม่ได้มารีวิวนะฮะ พามาชมรถ1คันนะฮะจะเป็นนิสสัน SL ที่ตอนนี้ฮอตกันมากเลยที่ตกแต่งกันมากเลยจะเป็นโหลดเตี้ยหรือยกสูงนะฮะ ราคาก็ จับต้องกันได้อยู่ที่ 69,000 บาทนะครับ เป็นยังไงบ้างครับที่รับชมรับฟังอยู่ใครที่ ดู การไลฟ์สดหรือช่อง YouTube นะฮะผมบอกแคมเปญได้เลยนะครับตอนนี้ถ้าเป็นรถ standard นะฮะ มันมีอะไรบ้างนะครับเอาแบบดูกันง่ายๆนะครับตัวนี้เขาเปลี่ยนล้อมาแล้วเป็นยางฮันคุกนะครับ ซีรีส์ยางอยู่ที่265 70 R16 นะครับ พอมาดูด้านข้างๆนะครับตัวนี้มันจะออก ล้นจากขอบมาอยู่ประมาณ2นิ้วนะครับแล้วก็สามารถที่จะใส่คิ้วล้อหรือซุ้มล้อ ประมาณมันจะมีหมุดกับไม่มีหมุดแต่จริงๆแล้วเนี่ยของ ศูนย์เลยของจากโรงงานมันจะมีหมุดแต่ว่าไม่มีการเจาะตัวถังนะครับไม่มีการเจาะตัวถังแล้วผมพามาดูด้านหน้าเลยนะครับ ที่ ดูกันง่ายๆเลยนะครับ กระจังหน้าเนี่ย มันจะเป็นโครเมียมมันจะเป็นสีดำนะครับไม่ใช่โครเมียมถ้าเป็นตัวยกสูงจะเป็นโครเมียมนะครับ เป็นตัวคาลิเบอร์นะฮะส่วนโลโก้ด้านนี้ standard นะฮะจะเป็นสีเงาแล้วก็ จะมีโลโก้สีดำ ส่วนมากลูกค้าจะเบิกศูนย์เลยโลโก้เนี้ยเป็นสีดำแล้วก็โลโก้แดงนะครับ ไฟหน้าจะเป็น multi หรือ ไฟธรรมดาจะเป็นสีส้มนะฮะบัตรสเปคมาจากโรงงาน ไฟตัดหมอกสามารถติดตั้งได้นะฮะ ราคาของศูนย์อยู่ที่ประมาณ 4,500 นะครับเดี๋ยวผมพามาดูไล่มาเลยนะครับ ด้านข้างผมที่เป็นสีแดงด้วยแล้วก็ สติกเกอร์ที่เป็น กำลังฮิตอยู่หรือว่าลูกค้าสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัว ลายสติกเกอร์ตัวนี้มันจะเป็นลายสติกเกอร์เป็น Black Edition นะครับ Black Edition ส่วน กระจกมองข้างเนี่ยรุ่นนี้นะครับเป็น SL เนี่ยจะเป็นสีดำด้านนะครับ สีดำด้านไม่มีไฟอยู่ที่กระจกนะไฟเลี้ยวมันจะอยู่ที่ข้างแก้มนี่เห็นไหมฮะ แล้วก็ ตัวเดิมๆของมันเนี่ย SL เนี่ยจะไม่มีบันไดข้างเราก็ติดตั้งให้ลูกค้านะครับ ติดตั้งให้ลูกค้าได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งภายในของเจ้าตัว SL คันนี้ standard จากโรงงานจะเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับ คะนัง ก็มีโปรโมชั่นแถมให้ลูกค้านะครับ ให้ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเป็น สีดำล้วนแล้วก็มาพร้อมกับ ได้ เลือกสีได้เลยผมพามาชมด้านในดีกว่านะฮะ จะได้เห็นภาพกันนะฮะตัวนี้ ติดตั้ง เป็นเบาะหนังดำส้มนะครับแล้วก็ตะเข็บเนี่ย มันจะเป็นออกส้มๆนะครับ ออกส้มๆเลยนะครับ ด้านหลังเบาะแคบก็เปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้พนักพิงก็เปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้นะครับและก็มาพร้อมกับหน้าจออยู่ที่8นิ้วนะครับ ตัวนี้มันรองรับอยู่รองรับกล้องถอยนะครับ กล้องถอยหลังเนี่ยรองรับจาก standard จากโรงงานอยู่แล้วนะครับเกียร์6 speed นะครับแล้วก็พวงมาลัย จะเป็นยูริเทนนะครับเป็นแนวซิ่งนิดนึงนะฮะแนวซิ่งนิดนึงนะครับด้านในก็จะเป็นปกติแบบนี้นะครับส่วนด้านท้ายนะครับมันจะมีติดตั้ง ผมจะติดตั้ง กันชนท้ายมาให้สเปคโรงงานเลยนะครับ บอกได้เลยติดตั้งสเปคโรงงานสามารถที่ ติดเซ็นเซอร์ได้ประมาณ4จุดนะครับเวลาลูกค้าไม่มั่นใจถอยหลังมานะครับ แล้วผมมีโปรโมชั่นพิเศษให้เลยนะครับที่มารองรับกล้องถอย ผมสามารถ แถมให้ลูกค้าได้เลยนะครับเวลาลูกค้าถอยหลังติดตั้งไว้อยู่ตรงจุดตรงนี้นะฮะ แล้วก็ ถ้าลูกค้าใดสนใจนะครับสามารถติดตั้งตัวช่วยผ่อนแรงนะครับเวลาเปิดฝาท้ายนะครับ รับประกันได้เลยว่ามันเบา